ครับ helpcar24 นะครับ รับแจ้งจากผู้ใช้รถใช้ถนนว่ารถคลัตช์หมดอยู่ตรงซอยเขาน้อยเลียบทางรถไฟนะครับ เรานำรถสไลด์ออกมาช่วยเหลือนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำมันเบรกมาให้ นะพร้อมเครื่องมือออกไป service ให้เพื่อ ลูกค้าจะได้ขับรถไปทำธุระต่างๆได้นะครับ เนี่ยถนนเลียบรถไฟ โอเคนะครับ รอสักครู่ถึง หลอกทางรถไฟนะครับ อันนี้แยก สนามกอล์ฟกรีนเวย์ ครับมาเที่ยวในเขตเมืองพัทยานะครับอุ่นใจเมื่อใช้ helpcar24 นะครับ เที่ยวให้สบายนะครับ ให้สนุกนะครับ เรา helpcar24 คอยช่วยเหลือท่านตลอดนะครับ มีอะไรขอให้โทรมา มาเรื่อยนะครับ ถึงแยกเขาตะโลแล้วครับข้างหน้าก็จะเป็นเขาน้อยแล้ว ถนนเลียบทางรถไฟ แยกเขาตะโล ข้างหน้าก็คือแยกเขาน้อยนะครับ อยู่น่าจะใช่คันนี้นะครับถึงแยกเขา แยกเขาน้อยนะครับ น่าจะใช่คันนี้แหละเนาะ โอเค ช่วยเหลือเรื่องรถตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ helpcar24 งานนะครับช่างก็ เติม แค่นี้คาดหมดครับเราเติมน้ำมันคลัตช์โอเคเสร็จแล้ววางให้พี่เองเข้าไปเหยียบคลัตช์เลย ค่อยๆเหยียบนะ ย้ำคลัตช์นะ โอ้ย้ำไปย้ำไป แป๊บนะ เอาย้ำอีกคันนู้นอ่ะคันต่อฮะไปแล้ว เราก็ขึ้นรถกลับบ้านต่อ โชคดีนะครับลูกค้า บริการทุกระดับประทับใจกับ helpcar24 ช่วยเหลือเรื่องรถตลอด 24 ชั่วโมง